โอเคไปกันต่อเลยดีกว่าครั้งนี้อย่าให้ตาย
อ้าว
ฮ่าฮ่า
เหมือนนั่นเลยเหมือนทหารเร็วสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อย่าให้ตาย
อย่าให้ตายอย่าให้ตาย
โอ้
อันนี้ก็เปิดอ่านแล้วใช่ไหม
เปิดแล้ว
อ๋อ พูดยังไงไอ้พวกนี้แม่งดูกระจอกไปเลยอะ
เออ โอเค ท้องฟ้าสีแดง
ฝุ่นนะฝุ่น
ฝุ่น
ฝุ่นกล่าวเป็นดาวอังคาร
ดาวอังคาร
เนี่ยพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นไงดาวอังคารเลยกลายเป็นแบบปัจจุบัน
อ๋อความจริงโลกนี้เป็นดาวอังคารใช่ไหมทีเรียคือดาวอังคาร
ใช่ใช่ที่เรียนเป็นดาวอังคารเออ
เมื่อก่อนดาวอังคารมีแมวเต็มหมดเลยเอ้ยอย่าเพิ่งตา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 ยตาย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
ไม่ฮีว่ะ จริงๆเมื่อก่อนดาวอังคารมีแมวเต็มไปหมดเลยสินะ
ใช่
ประเด็นคือสภาพแบบลบ14-15%จะไปรอดหรือเปล่า
วิ่งกลับเข้าเมืองไหม
เออ อะไรอะ Snowman Summoner
ฮะ
เย
ฮะ
้
<laughs> อะไร ไม่ทำอะไรได้แล้วทำอะไรได้
<laughs> ไม่ทำไม่ได้แค่นั้นเอง ช่วงนี้โอ้ย
อุ้ยตกใจตกใจ
<laughs> เป็น Winter's Day Winter's Day
กลับเข้าเมืองก่อนไหม
กลับเข้าเมืองดีกว่า ไม่ไหววะ
ทำไมหัวเขียววะ
เมื่อกี้ได้ไดมาเปลี่ยนหัวเป็นสีเขียว
เป็นแมงวันเหรอ
<laughs>
หรือว่าเราควรจะไปทำ quest อื่นก่อนให้เมฟก่อนแล้วค่อยไปไอ้นี่
เออก็ได้นะแต่ว่าไม่รู้ดิ
อุตส่าห์มาถึงขนาดนี้แล้วใช่ไหม
เออ ไม่คือกะที่คือที่ไก่ก็คือว่าพอจบ
จ้า
quest ของ Ladies Altia แล้วก็จะได้ไปต่อไง
อื ม อืม
จะได้ไปในเรื่องหลักต่อไง
อือฮึอ่ะโอเค
เออ ไป รอบที่สาม
ภาพที่สาม สามไม่ใช่สี่เหรอ
รอบแรกที่ไปเจอผีไง
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ลืมเออรอบที่สาม
โอเค รอบที่สามนะครับ เย้
ไล่ไม่ทันเสร็จเลยตายใช่ไหม เพิ่งตายนะเม่นโอ้โหแม่งยิงก่อนเลย
อือหือ เยี่ยมจริงๆมันเป็นเลนใช่ไหม ยิงจากข้างบนได้
อืม ไปแล้วจ้า ข้างบนอีกแล้วเม่น
เยี่ยมข้างบนอีกชั้นอืม อ่า อ่าข้างๆอีกอ่า เยอะ
อุ้ย อุ้ย
ฮีเลอร์จะตายเอา
ชอบเอเลจัง ตายง่าย
หมอที่เป็นฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
ใช่
โอเค
Stalker Armor อ๋อลืมซื้อไอ้นั่นว่ะ ลืมซื้อของย่อย
โอ้
ไม่เป็นไร ตายซะเหี้ยเอ้ย
ตายเร็วมากครั้งนี้ อื้อหือ คิวสเต็มเลย เห็นที่ฮิวอยู่คนเดียวสิ ตายซะ
กูดาวอยู่โทษทีไม่กดผิด
ไม่เป็นไร
เอาตายแล้วเหี้ยเอ้ย skill กูล่าอยู่ นี่ Warhammer
มีดีกว่านี้
เฮ้ย
หึ
ไม่เป็นลายเป็นอ๋อ candy cane
เออ
กิน eggnog ก่อน
ไม่ได้อะไรอยู่แล้วป่ะ แค่กินไปเถอะกินที
ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
โอ้ข้างหลัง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 
อืม ไม่เคยกินนะเคยกินไหม
ไม่เคยวะ
เหรอ
น่าลองไปหากินดู
ต้องถามมะนาวมะนาวน่าจะเคยกินอยู่นะ
อ่า
ดูดูไปอืม
แต่ฟังดูเหมือนทำเองได้ปะวะ
เหมือนเคยเห็นสูตรใน YouTube อ่ะ
ไม่รู้เอาไข่มาผสมกับอะไรเออ
เออเหมือนแบบแค่อะไรเอาแอลกอฮอล์เหมือนจะใช้วิสกี้มั้ง
เอ็กนอกเอ็กนอก อ่า วิสกี้กับไข่ก็ต้องใส่นมด้วยสิทั้งนั้นอะ
อืมใช่
ครีมหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอปะ
ใช่ใช่
อืม ข้างหลังข้างหลัง แต่มันฟังดูเหมือนเป็นอาหารที่แบบว่ากินกันในครอบครัวมากกว่าไม่รู้มะนาวจะได้กินหรือเปล่านะ
เห็นว่ามันมีไอ้นี่นะมันมีขายตามซูเปอร์นะ
อ๋อเหรอ
เออที่ดูในแบบ
เออ
YouTube อ่ะ เอะอะไร Snowman Summoner อ๋อเนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละใช่สิ
เย้
เย้
เย้ไม่น่ากลัวที่หาย
ลองคิดดูว่ามี snowman โผล่มาในกลางทะเลทรายอย่างนี้
นั่นน่ะดิ <laughs> หลอนที่หาย หายตัวก่อน
หายตัว
ไม่ใช่หายตัวลดอโคพูดผิด
อ่า
แม่งวิ่งไล่นี่ก่อนวิ่งไล่ healer วิ่งไล่ healer ก่อน
ไล่ไล่ healer ก่อนซะงั้นน่ะ โอเค น่ามี necro มั้ง
อ๋อบอส เดี๋ยวนะตัวไหนก่อน
เยอะอะ บอสก่อน
โอเค
มาเทีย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  มีฮิว
โอ้ย แม่งอย่าหนีดิวะไอ้เหี้ยเอ้ย บอสตายแล้ว เอาเชี่ย ไล่ไม่ทัน
โอเค
ตรงนี้เอาไอ้นั่นมาก็ดีอะ skill ที่ไล่แล้วมันทำให้วิ่งไอ้ตัวที่โดนวิ่งช้าลง
อ๋อเออ
ก็ดีนะ
น่าจะมีประโยชน์
สำหรับการ hit and run แบบพวกเราเนี่ย
<laughs> โอเคถึงหน้า
ไอ ใน
อ่ะฮะ
โอ้ยแม่งต้องวิ่งตามทางใน minimap อะที่เราเห็นเป็นวงวงรอบรอบจุดของเรามันเป็นไอ้นี่ใช่ไหมจุดที่ศัตรูจะเข้ามาโจมตีเราหรือเปล่า
น่าจะใช่ จืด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  มาแล้วมาแล้วเชียร์วิ่งมากันหมดเลย Stalker ก่อน
โอ้
เรียบร้อย เป็น warrior
โอเค
ทำไมมันชอบวิ่งเข้าไปหา healer ก่อนวะ
อโกสูงกว่าไง
โอเค ไฟคอลเลอร์
ก็อโก
โอเค เยี่ยม ที่โหดคือตรง อีก map หนึ่งมากกว่าสินะ
อืมตรงนี้แม่งเฉยๆนะ มันมาแต่ไกลเลย ที่ว่าตะโก มันก็ตะโก โอ้ยอยู่ใกล้ไป โอ้
โอเคเย่
เย้
ต่อไปวิ่งสินะ
แต่วิ่งเลยเหรอ
ตรงนี้วิ่งข้ามเข้าไปอีกแบบหนึ่งได้ปะ
ได้แหละ ได้ได้ได้ หน้าที่อยู่ที่เจ้าแล้ว
โอเค
กูไม่มีสปิน ซิ่งไปเลยแมกนัม เป็นการ์ตูนที่เด็กๆนี้ดูกันทุกคนจริงๆแม่งรถทามิยา
เออ ยา
ไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย
นึกถึงไอ้หลอด the Ring ที่ไอ้ตอน
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ที่ออกบุกอะไรนะ บุก อะไรวะจำชื่
อะไรเหมือง
อนี่ไม่ได้เหมืองไม่ได้
เหมืองโมเรีย
ไม่ใช่โมเรียไม่ใช่โมเรียโมเรียมันไอ้นี่
ไม่ใช่ เหมืองหรืออะไรเหมืองหรือเมือง
ไม่ใช่เหมืองดิไอ้ตรงป้อมของ ที่พวกโรฮัน
อ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะลืม
ไปหลบอะ ที่มันมีออร์ควิ่งเข้าไปแล้วก็เอาระเบิดไปถล่มตรงกำแพงอะ
อือฮึอือฮึอือฮึ เอ๊ะอะไรนะ ลืมชื่อเมือง
เออ
ลืมลืมเลย อย่างนี้ต้องดูเพื่อทบอะไรนะ
ทบทวนทบทวน
ทบทวนความทรงจำ เอาไปถ้าบอกว่าให้นั่งอ่านเวลาขนาดนั้นคงไม่มีอะ
โอ้โห ถ้าเกิดอยากรู้เฉยมันก็ไปเปิดวิกิก็ได้
เออ แหมมันไม่ได้อรรถรส
แหม
ว่าแต่ในวงโดนอะไรบ้างวะ
มันน่าจะแบบว่าศัตรูรับไอ้นี่น้อยลงมั้งรับ damage น้อยลง
ดาเมจ
เออแค่นั้น
โอ้ย <laughs> ไปหาคนอื่นไป
เตะตาม healer ตลอดอะ โอ้มาอีกแล้วสองตัว
ไหนโอ้ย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 
healer อีกแล้ว
โอ้ไล่เสร็จทันพอดี
โอเค
skill แม่งไล่นานชิบหายเลย โอเคเออคราวนี้ทางสะดวกเว้ย
ไม่
เอิมไม่
ไม่ โอ้ ซ้ายไว้ซ้ายซ้ายซ้าย เฮ้ยวิ่ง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 สู้ดีกว่าเดี๋ยวแม่งมากันเยอะ
เอ้า
สู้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 บลายอีกแล้วอ่ะ โคตรถอย คือพอ healer โดนตีแล้ว healer มันไม่ heal อ่ะ
อ๋อฮะอยู่แล้วก็จะตีกัน
แล้วกูก็จะตาย
ใช่ เอาหน้าแค่มึงตายเองเม่น
โอเค เดี๋ยวกลับไปรอบใหม่กลับไปอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ ใช่ ประมาณนั้น
บลายอีกแล้ว
เป็น
วืดตลอด
แม่งน่าจะอย่าหนีสิวะเฮียเอ้ยแม่ง โอเค
โอเค ไป
ลงข้างล่างได้ไหม ไม่ได้
ทางตันทางตัน
ค่อยๆไปดีกว่าไหมถ้างั้นนะ
โซนฟิวรี่3ตัว ซาน ถอยถอยถอยเลยจากการโซนฟิวรี่ตัวใกล้ก่อน โอ้จะเปิดวงกันเมเลอะไรขนาดนั้น วืดก็วืดพอไม่วืดก็ตีไม่เข้า
อืม
โหดมาก
สารวะ
โอ้ โอเค
เย่
เยี่ยม
เยอะจริงๆนะ
โอ้มีเชสด้วยแต่ว่าเราไม่มีกุญแจว่ะ แย่
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รู้สึกเสียใจ
Energy หมด
เย่
เย่มา เสียใจเลย
เสียใจจริงๆ ตรงนี้มีชาถอยก่อนถอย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  ไม่ค่อยล่ากแล้วกันนะ
โอ้
กลัวมันจะมาทีเดียวสิ
คิดว่ามาทีเดียววะ
โอ้อยู่กระจุกขนาดนี้ เอาชาแมนก่อน แล้วตามด้วยชาอตนะแครอท
อือฮึ
โอ้ killer killer ตาย โอเค thank you เออดีละมัน ลุมยิงกูละ
โอเค
แอ็กซ์เพน
เออตายซะโอเค
โอเคเยี่ยม
อุ้ย
ครั้งนี้โอเค
โอ้ยเชี่ย
โอเค โอ้กากอยเหรอ ดิสเรกกากอยเดี๋ยวนะ
ตะกอน
ทำไมชื่อฟังดูไม่ค่อยอ๋อแต่มันเลเวล2เอง โอเค
โอเค
เยี่ยม โอ้ Holy Staff แหละ
โฮลี่
Holy Staff
ฮาเลลูยา
นี่มัน
ทางไหนทางเหนือ
ค่อยอะไร เหนือเลย เรื่องนะ
โอ้
เออจากการแครี่ดีวอลเลอร์โอเค โอเค เยี่ยม เย่ เออน่าจะไปทางนี้ละมั้ง
น่าจะ
โอ้ โอ้ดูในแมปมัน มาจุดแดงเยอะจุง
อืมชาน่าจะ
แล้วพวกกากอย
เป็นกากอยเหรอพูดกากอยอ่ะ
ดัชกากอย
อืม
เอาริเซเรกากอยโอ้เยอะ
อืม
โอเค
ทางนี้เหรอ
น่าจะทางนี้บุ๊กข้างล่างมี Flame Keeper โอเครีบไป
น่าจะใช่มั้ง ใช่ใช่ใช่น่าจะใช่แล้วแหละ
ว้าว
เออ เราไอ้นี่ไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ ไม่ใช่ทางนี้แฮะ
ต้องอ้อมไอ้นี่หรือเปล่า
อ้อมแฮะ
อ้อม
ทางขวา
วิ่งทะลุหินได้แต่วิ่งขึ้นเขาไม่ได้กูไม่เข้าใจจริงๆเดี๋ยวดูดิวิ่งทะลุได้นะเว้ยวิ่งทะลุได้แต่ขึ้นเขาไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่ง ตรรกะแม่ง กิววอหนึ่ง
เอาน่า
logic
เกมสมัยเก่าอย่างนี้แหละ
โอ้ยเหี้ย
มีแผนที่ด้วยแหละอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกเฮ้ยดูดีมีแผนที่ด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ละค่อนข้างละเอียดอยู่นะ
ใช่เดี๋ยวนะดูก่อน อืม
มีก็แผนที่ทีเดียวเลยนี่หว่า
ใช่ทีเรียเลย
ไผ่ท่า
ไปท่า
จัวอีกเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอาโอ้
ศัตรู
โอ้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 
เยอะ
ชาแมนชาแมนอยู่นู้น โดนไลท์ไซฟอนเหรอ
อ่า
โดนไลท์ไซฟอนใช่ไหม
ตาย
กำลังมาอีกกองกำลังหนึ่งแล้ว
เชี่ยถอยถอยถอยหืม
ถอยจ้ะถอยจ้ะถอยจ้ะ วิ่งจ้ะวิ่งจ้ะวิ่งจ้ะจริงจัง
ฮีเลอร์ตาย
ไปแล้วไป
โหเยอะมากอ่ะ
เยอะดิเยอะมากอ่ะ
10 ตัวได้มั้ง
อืม
จ๊อบระวัง
วิ่งลงมาแล้วล่ะ อุ้ยเชี่ยเม็ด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 
โอ้โห สมเป็นไฟลีเจียนจริงๆวิ่งตามมาตัวหนึ่ง โอ้ย
เต็มเลยนี่หว่าสองตัว
ทางตันนี่หว่า สู้
มา คิดว่ามีแค่มึงนะที่ไล่ได้ไอ้ห่า
โอ้ชิต จ๊อบ โชคดี
อาบาดิบีโบเดเบ อาดิบีโบเดเบโบเดบา บาดิบีเอ้ย นี่แหละ ชอบอ้า อาบาดิบีโบเดเบ ตามมาแล้วไปไหนก็ไป
ตุบ
ตู บาดิบีโบเดเบโบดาบา ละบ๊ายบาย โอเค มัน
โอเค
ไม่มีไอ้นี่เหรอวะมันไม่มีจุดให้ไปเกิดหรืออะไรงั้นเหรอ
ไม่มีคือมันมีจุดเกิดตรงทางเข้าอ่ะ ทางเข้าแต่ละแมปอ่ะ
ถ้ากูกลับไปที่ทางเข้าของแมปนี้มึงจะได้ไหมไม่ได้ด้วยเหรอ
ไม่ ไม่ ไม่
แล้วงี้อย่างนี้มันจะเรียกว่าจุดเกิดได้ไงวะ
เป็นต้องไวท์เท่านั้นถึงจะเกิด
ต้องเลยนะ
ไวท์ตายลบตายหมด
อ๋อถึงจะเกิดตรงเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อแล้วก็ไอ้นี่ใช่ไหมแล้วไอ้ EXP ก็จะลด สินะใช่ไหมความ
คือมันลดอยู่แล้วตอนเนี้ยคือมันไม่เพิ่มเว้ยคือตอนนี้-27คือ-27จนกว่าจะ เข้าเมือง
อ่า-27เลยเหรอ
-27%
อ่า คิดว่าพวกเราควรจะไปเขาเรียกอะไรทำกันบ้านข้างหลังไหมแบบเก็บเลเวลก่อนอะไรอย่างงี้
เออหรือไม่ก็คือ
ช่างแม่ง
ช่างช่างมันช่าง
แม่ง
<laughs> ช่างศพ
ช่างศพไอ้ห่าเรา
ช่างศพเอาเทีย
เราอุตส่าห์กำลังจะไปเอาศพให้ เอากันเท่ากระดูกสินะ
เราก็จะกลายเป็นเท่ากระดูกแทนเนี่ย
เออเนี่ยเป็นไปแล้วไงเนี่ย
เออดิ
ดื้อดื้อดื้อ
ดื้อ
ดื้อดื้อดื้อล็อกกี้ว่าเลยวิ่งอยู่เนี่ย
เออ
เกิดเออ ไงกูเอากลับเมืองไหม
เออ
กลับเมืองนะถ้างั้นนะ
กลับเมืองไป
ปวดจริงๆ
เจ็บปวดมาก
เจ็บปวดจริงๆ ขึ้นไป เคลียร์ของแป๊บ
เอาไงครับ ลองจอห์นสมิธ
ของจอห์นสมิธ เอาไงดีเราควรจะทำกันบ้านข้างหลังก่อนว่ากูว่านะ
เออ
ถ้าอย่างนั้นจริงจัง
แย่
แย่ดิไม่3 ทุ่มครึ่งแล้ว
แย่ว่ะ
โอเคกูว่ากูต้องไปเล่นกิวา2กันแหละ
เอ้าโอเคโอเค
เย้ ไปทำ Winter Days ไง
เอออ๋ออันนั้นเหรอโอเคไปทำด้วย
เออมันของไอ้นี่นะเว้ย Jumping Puzzle อ่ะของย่อย ไอ้น่ะ Imperial Fragment อ่ะ
อ่าเออดี
เอออันนั้นอ่ะ
โอเคถ้างั้นจวนหนึ่งช่างมัน
รอถึงช่างมันพักก่อนฮะแล้วเดี๋ยวเราจะทำกันบ้านข้างหลัง up level ให้มัน
<laughs>
สูงกว่านี้สักเลเวล8น่าจะโอเคขึ้นมั้งกูว่า
แต่น่าจะโอเคมากบอกว่า
เออหวังว่า
โอเค
โอเคจ้ะแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้ากับ
แล้วเจอกันครับ
AllFunPP125
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ